อุ้ย ดูน้องตัวนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แขนขาแบบว่า อุ้ยหนักอ่ะ เหมือนน้องจริงอ่ะ นั่งได้ด้วยอ่ะ เออ เป็นไงล่ะ นั่งได้ด้วย นี่เฟอร์บี้ครับ250ครับ น้องเฟอร์บี้ครับ
ว่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตาต้าคุงอีกแล้ว มาดูของเล่นให้ลูกเนี่ย มาดูบาร์บี้ ของเล่นเพียบเลย ได้บ้านบาร์บี้มาหนึ่งหลังนะทุกคน อยู่ในตะกร้าแล้ว มาช็อปของเล่นให้ลูก นี่ของเล่นเพียบเลยทุกคน เพียบเลยอ่ะ ของใช้ก็มีของเล่นก็มี เฮ้ยรถคันนี้น่ารักอ่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้น่ารักลูกน่าชอบ ตัวเล็ก เนี่ยใส่รถเล่นได้เลยเนี่ย รถบาร์บี้ ไหนลองนั่งดิ บาร์บี้นั่งรถ เอ้ยน่ารัก มามาซื้อบ้านไปให้ละ เฮ้ยแต่ตัวนี้น่ารักเอาไปสระหน่อยใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยตัวเล็กๆสิ
สกูบี้ดูหูหัก
เออเนี่ยทุกคนเลือกดีๆนะ บางทีแบบหูหักหูหักนะทุกคน
ตัวเนี้ยนิ้วขาด
เออ อันนี้ตามสภาพอ่ะทุกคนนี่เขาขาย80แต่นี้มันหักนิดนึงอ่ะ ทุกคนก็ดูเอาละกัน มันจะมีถูกมีแพง ของดีเขาก็มี เนี่ยอย่างเงี้ยสวยๆหน่อย150เนี่ย โหของมันเยอะจริงๆ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ ตลับเกม แต่เครื่องเกมไม่มีอ่ะ อุ้ย ดูน้องตัวนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แขนขาแบบว่า อุ้ยหนักอ่ะ เหมือนน้องจริงอ่ะ นั่งได้ด้วยอ่ะ เออ เป็นไงล่ะ นั่งได้ด้วย นี่เฟอร์บี้ครับ250ครับ น้องเฟอร์บี้ครับ
เฮ้ย350เดี๋ยวอยู่ในกล่องนะ
อ๋อถ้าในกล่อง350เฮ้ยแต่ตัวนี้สีชมพูนะ250ก็ใหม่อยู่นะ ไอ้บ้า นี่ทุกคน ยอดมนุษย์ ตัวใหญ่เลย ห่วง ตัวเบลอเลยโอ้ของเล่นเพียบ ไดโนเสาร์มีดดาบ ก็ของเล่นเต็มเลย นี่ของ baby นี่ของ baby อันนี้เท่าไหร่เขย่าเขย่า20อันนี้30นี่ อันนี้ตู้หยอดเหรียญ หยอดเหรียญลงไปด้วย ฮะ เฮ้ย บาร์บี้อยู่ในกระเป๋าเอ้ยอยู่ในถุงอยู่เลย120 บาท อันนี้ เราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะทุกคน อันนี้150
อันนี้ใช่เจ้าหญิงโมอาน่าเหรอวะ
ทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้นนะ เจ้าหญิงหน้าตาเป็นแบบนั้นนะ เออบางอันมันก็จะเป็นแบบแตกๆห่างๆนะทุกคนก็ตามสภาพ น่ารักดี
อันนี้ใส่ถ่านวะ
ใส่ถ่านแล้วเดิน
วิ่ง
อ๋อวิ่ง เอออันนี้30 บาท อ๋อ นี่มันวิ่งวิ่งเนี่ย เป็นวนๆลงมาเนี่ย
อันนี้จิ๊กซอว์ลิงในโดเรมอนนี่หว่า
เนี่ยเหรอ
ที่เคยมาเล่น
อ๋อ เนี่ยของเล่นเพียบเลยทุกคน ตาต้าคุงแพรกษา
บัคไลเยีย
อุ้ยใหม่ ตักละเอียดตัวใหม่อยู่เลย เท่าไหร่อ่ะ
150 บาท
150 บาทนะทุกคนบักละเอีย
ไปทานตรงไหนวะ
เฮ้ยตัวนี้ตุ๊กตาตัวนี้คุ้นๆ120 บาท แล้วก็มีน้องๆเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าตัวละ150เอ้ย30 บาท
สกอร์เปียน
อ๋อสกอร์เปียน
ล็อกเกอร์ป้า
<laughs> มองไม่เห็นหาง นี่ได้ของเล่นแล้ว บ้าน ตุ๊กตา120 บาท แล้วก็ได้ตุ๊กตา นี่ของเล่นเพียบเลย อันนี้10 บาท ยืดได้ ยืดได้ป้าลองยืดให้ดู เนี่ยทุกคนยืดแบบนี้น่ารักมากเลย10 บาท หลุด10 บาทตามราคา เออ เนี่ยดึงแบบเนี้ยแขนขายาวเนี่ย10 บาท เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างอุ้ยมีน้องบองด้วย น้องบองยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ก็ยังใหม่อยู่เลย
น้องบอง50 บาท เนี่ยของเล่นเพียบเลยทุกคน
มองญี่ปุ่นเหรอเนี่ย
บองญี่ปุ่นหน้าตาแบบเนี้ย นี่บาร์บี้วันนี้มาหาบาร์บี้ให้น้องจิน อันนี้80 บาท กีตาร์เท่าไหร่ กีตาร์80 บาทเหมือนกันทุกคนยังใหม่อยู่เลยอ่ะ ข้างล่างก็มีนะ ข้างล่างก็มีบ้านตุ๊กตาอยู่นะ อุ้ยอันนี้เคาน์เตอร์ขายของ เคาน์เตอร์ขายของนะทุกคน อันนี้ปราสาทเจ้าหญิง โอ้ว่าอุ้ยมีอีดาบแล้ว มีดาบแล้ว อันพวกนี้จะเป็นพวกรถน่ะ
อันนี้มันพอมันแล้วเพื่อนๆเปล่า
เออโทมัสนี่หว่า เอาตุ๊กตานั่งด้วย เบบีขับรถ ไอดอลคาเฟ่ เนียนมินเนี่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 ยน10 บาทเอง โคตรถูกอ่ะ น่ารักว่ะ